ครับผ่านกันไปนะครับยังเป็นดี ครับยินดีต้อนรับสมาชิกก้าวไกลทุกๆท่านนะครับรุ่นใหญ่รุ่นเล็กสมาชิกตั้งแต่ สมาชิก1 ปี 2 ปีแล้วก็ตลอดชีพ วันนี้เป็นวันดีนะครับวันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่ สมาชิกทุกท่าน
ชอบ เราก็ชอบการเมืองด้วยเพราะเราเป็นนักกฎหมาย เราก็พาเด็กไปแล้วก็ดูเหมือนพ่อแม่คนหนึ่ง ที่ดูลูก ชอบไหมไม่ชอบก็ไม่เป็นไรถ้าชอบเราก็ไปต่อ พอเวลาเขาชอบมาเนี่ย มันก็เกิดการคิดว่าเราจะผลักดันยังไง เราจะทำยังไงให้สังคมประชาชนยอมรับเขาอันนี้เป็นสิ่งเรื่องที่ยากอันดับสอง อ่ะในเมื่อเขาชอบ ก็ต้องทำไมครับสร้างคุณภาพให้กับเขาขึ้นมาที่จะ มาเป็นสสได้หรือไม่ได้แล้วตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พยายามให้โอกาสเขาเข้าไป สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่ผมชอบคนเดียว เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่ทำให้ทนายก้อยนั้น ผมชอบคนเดียวปรากฏว่าคนในพรรคอนาคตใหม่ก็ชอบเขา เห็นไหมครับนี่คือสสก้อยเขาก็เดินทางนั้นมาช่วยเหลือประชาชนไปช่วยใครก้อยก็ไปด้วย ในอำเภอนี้ตำบลนี้ ก้อยไปช่วยประชาชนเยอะมาก เยอะมากจริงๆแต่เหตุที่เขาไม่พูดเขาไม่บอกเขาทำอย่างเดียว ท่านรู้ไหมว่าสสก้อยนั้น เป็นคนทำคดี ให้กับพนักงานไทยอ้ำที่บางปลาคนเดียว200 กว่าเคส ไม่พูดเห็นไหม ก้อยไม่พูด เห็นไหมครับ การทำอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ทำให้คนในพรรคนั้นมองเห็นคุณค่าของเขา สมัครสสครั้งแรกเป็นไงครับ สมัครสสครั้งแรก ไม่ได้ พอพรรคถูกยุบเป็นพรรคก้าวไกลท่านเชื่อไหมสส ชัยธวัฒน์ตุลาธนหรือพี่ตอบนั้น โทรศัพท์มาขอเลยนะ มาขอให้สมัครสสครั้งต่อไป ในครั้งหน้าเป็นคนเดียวที่เขาโทรมาขอ นะครับแล้วก็ส่งก้อยไปอบรม คนเดียว แล้วก็เป็นคนแรกของพรรคก้าวไกลในสสจังหวัดสมุทรปราการ นะครับอันนี้ก็ที่มาที่ไปของสสก้อยนะครับ เขาเป็นคนแบบนี้ บุคลิกภาพเขาเป็นคนแบบนี้เป็นคนใจถึง เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ต้องเป็นผู้นำ พูดคำไหนก็คือคำนั้น เขาก็เลยอยู่ในสังคมของนักกฎหมายของสังคมของนักการเมืองของพรรคก้าวไกลได้ อ้าวแล้วพี่อาร์ตล่ะ พี่อาร์ตมาอยู่กับผม ทำไมได้เป็นสส มันก็ได้มาแบบฟุกๆเหมือนกัน พี่อาร์ตก็เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากผมอยู่ เนี่ย พ่อกำนันก็นั่งอยู่นี่คุณแม่ก็นั่งอยู่นี่ฝากผม แต่เชื่อไหมพี่อาร์ตนี่มีบุคลิกอีกอย่างหนึ่ง คุณไปถามการเมืองเขาเหอะตั้งแต่อดีตวัฒนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาตอบได้หมด ว่าตรงนั้นอยู่ตรงไหนตรงนี้คือใครใครคืออะไร เราก็มองดูว่า ไอ้นี่มันชอบการเมือง แต่บุคลิกของเขาคือเป็นคนไม่ชอบของ เป็นคนที่แบบขอผมเถอะเขาจะไม่ชอบของนี่บุคลิกของพี่อาร์ตเขา เราเห็นอย่างนี้เราก็ถามเขาว่าชอบไหมเขาบอกเขาชอบชอบก็ดันเขาขึ้นมา ก็สร้างบุคลิกภาพของเขานะครับให้เป็นนักกฎหมายให้เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตน และเขาก็วันหนึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จในการเป็นสสในปัจจุบันสสชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วสสชุดนี้จะต้องได้เป็นสสนะ ครั้งแรกเลย ก่อนที่จะเขาจะ สมัครไปแล้วแล้วก็มาตั้งครรภ์แล้วก็เกิด การ ถกเถียงกันในหมู่พวกเราไม่ว่าเป็นพี่อาร์ตมีผมมีก้อยแล้วก็มีจุย คุยกัน เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของก้อยจะเอายังไง ก็คุยกัน สรุปก้อยขอถอนจากการเป็นสส ด้วยเหตุผลต่างๆเพราะว่าเขาหนึ่งเกรงใจพรรคสองจะทำให้พวกเรานั้นเสียชื่อเสียงสองไม่สามารถ
ไทยยาวสาวได้สาวเอานะครับไม่เผื่อแผ่พ่อแม่พี่น้องผู้ที่ขาดโอกาสเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเท่านั้นเองที่จะเป็นพรรคเดียว ที่พ่อแม่พี่น้องต้องอาศัยได้แล้วก็ทุกคนจะต้องมี สวัสดิการ แบบทั่วหน้านะครับทุกคนจะต้องได้รับแน่นอนนะครับ ผ่านกันไปหลายท่านฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับ ต่อไปนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ พร้อมกับสสอาร์ตพิชัยแจ้งกัญญาวงศ์เขต 3ครับ นี่คนเก่งนะครับสสก้อยสสอาร์ต เราทำงานกันตั้งแต่สมัยที่ลงสจ หาเสียงนะครับเป็นหญิงแกร่งตัวเล็กๆนี่ก็จริงนะครับแต่ไปไหนไปกัน ถามว่าคนหาเสียงตัวใหญ่บอกอยู่หน้าหนูได้ไหมทำไมก้อย บังกระสุนให้หน่อย นี่เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะมอบไมค์ให้สสการ์ดเลยแล้วกันสสอาร์ตกับสสก้อยได้แล้วเนาะ เอาน้องก้อยก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
ครับเสียงปรบมือครับต้อนรับดังๆเลยนะครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมงานวันนี้ งานวันนี้ จะเกิดไม่ได้เลยถ้า สองสามสักครึ่งปีที่ผ่านมาวันที่ 14 พฤษภาที่ผ่านมาเราไม่ได้ชนะการเลือกตั้งเนาะ คือ สิ่งที่ วันนี้เลยก็คือการเลี้ยงวันนี้ขออนุญาตเลี้ยงทั้งขอบคุณแล้วก็เลี้ยงทั้งปีใหม่กับพี่ๆทีมงานเลย เพราะว่าเราเหนื่อยด้วยกันมา ด้วยกันตั้งแต่ตอนสมัยหาเสียงก่อนลงสมัครเลือกตั้งด้วยซ้ำหลายๆท่านเหนื่อยกับก้อยมาตั้งแต่วันแรกที่เราลงสมัครเลือกตั้งเลย ตั้งแต่ปี 62 เลยด้วยซ้ำเดินด้วยกันมา ไม่ว่าจะแดดร้อนหรือว่าฝนตกเราก็เดินด้วยกันมาหาเสียงด้วยกันมา แล้วยิ่งสมัยรอบที่ผ่านมาเนี่ยก้อยท้องด้วยพี่ยง
ใช่
ทุกคนก็ช่วย support เต็มที่ในการช่วยหาเสียง แต่หลาย ๆ ท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาเป็นก้าวไกลเราไม่ได้ปิดกั้นเรายินดีต้อนรับทุกท่านที่พร้อมที่จะเข้ามาเป็นทีมงานของพวกเราเป็นคนที่จะขับเคลื่อนการเมืองแบบใหม่แบบก้าวไกลไปด้วยกัน วันนี้ เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้น ทุกวันที่ผ่านมาตลอดการเดินทาง ตั้งแต่วันที่ 14 ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้น มีสมาชิกที่สนใจเข้ามาทำงานการเมืองกับก้าวไกลมากขึ้น วันนี้ก้าวไกลพิสูจน์ให้เห็นแล้วอะค่ะว่าการเมืองแบบใหม่มันเกิดขึ้นจริงได้ในประเทศไทยเนาะแล้วก็ต่อจากเนี้ยงานใหญ่ของเราอีกงานหนึ่งพี่โยคือเรื่องของอบจ.ก็คือเรื่องของการเมืองท้องถิ่นทั้งอบจ.เทศบาลและอบจ.วันนี้เรามีผู้สมัครอบสจ.ในเขต 5 มาด้วยครบ
แล้ว อ๋อ
อาจจะขาดคนหนึ่งค่ะขาดที่บางโฉลงแต่นอกนั้นครบเลย เดี๋ยวก็ขออนุญาตแนะนำก่อนเพราะว่าต่อจากนี้หลังจากนี้อาจจะต้องมีสจ.เข้ามาร่วมทีมทำงานเป็นทีมใหม่ของพวกเรา แล้วก็ทีมพวกเราเนี่ยจะต้อง คอย support สจ.ด้วย เพราะ คตคือก้าวไกลจะต้องเดินหน้าในสนามการเมืองท้องถิ่นวันนี้ก็ถือโอกาสขออนุญาตแนะนำตัวสจในเขต 5 ให้ทุกท่านรู้จักด้วยแล้วก็อนาคตเราต้องทำงานร่วมกันวันนี้ถือโอกาสดี ในการแนะนำตัวเลยนะคะท่านแรกนะคะสจในบางพลีเขต 3ก่อนเลยพี่จิวค่ะพี่จิวขออนุญาต
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ท่านที่สองนะคะสจในบางพลีสจในบางพลีเขต 4เนี่ยจะเป็นบางฉลงนะคะวันนี้น้องไกด์จะเป็นน้องไกด์น้องไกด์ไม่สบายเดี๋ยวครั้งหน้าเรามีโอกาสได้พูดคุยกัน ค่ะเดี๋ยวก็แนะนำให้ภายหลังเนาะแล้วก็บางพลีเขต 5จะเป็นน้องยิมค่ะเชิญค่ะ ต่อไปอำเภอเมืองค่ะอำเภอเมืองเขต 11จะเป็นพี่ป๊อปวันนี้พี่ป๊อปก็ไม่ได้เข้ามาร่วมงานเหมือนกันติดธุระเหมือนกันแต่พี่ป๊อปจะไปร่วมงานในวันที่ 8เดี๋ยวหลายๆท่านที่จะไปร่วมงานในวันที่ 8ก็จะได้เจอพี่ป๊อปค่ะพี่ป๊อปจะเก่งใน เขต 11เนี่ยปัญหาใหญ่ของเราเลยก็คือ บ่อขยะแพร่กษาใหม่พี่ป๊อปจะมาผลักดันเรื่องบ่อขยะแพร่กษาใหม่พร้อมไปกับพวกเราเนาะเพราะว่าในทีมแพร่กษาใหม่เนี่ยประเด็นที่พรรคส่งมาให้ในเขต 5เนี่ยประเด็นหลักก็คือเรื่องของ บ่อขยะแพร่กษาใหม่พี่ป๊อปจะมาเป็นกำลังหลักตรงนี้ บางเมืองเขต 12จะเป็นทุกคน เราอาจจะขาดไปแค่2คนนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านรู้จักก่อนเลยเพราะว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปอะค่ะพวกเขาเหล่านี้จะต้องมาทำงานลงพื้นที่เพื่อหาคะแนนเสียงเหมือนกับก้อยกับพี่อาร์ตที่ลงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสส ทำพื้นที่กันก่อนการเมืองของก้าวไกลไม่ใช่ว่าไปรอวันเลือกตั้งแล้วจ่ายเงินซื้อเสียงมาแต่เป็นการลงพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเห็น แล้วก็เราเข้าถึงพี่น้องประชาชนยังไงเพื่อที่จะขอคะแนนเสียงมาซึ่งให้ได้ตำแหน่งของสสหรือสจ การหาเสียงของสสเป็นยังไงนะคะในวันที่ผ่านมาวันนี้สจก็ เช่นกัน
เราก็ไม่เคยเห็นนะครับผู้ไม่เคยเห็นนะว่าสส จะลงมาช่วยเหลือลักษณะอย่างนี้นะครับ เดือดร้อนเรื่องอะไรไปทันทีนะครับไฟไหม้ ขยะเต็มคลองสำโรงนะครับ จัดการเรียบร้อยวันนี้ไปที่บ้านของท่าน อาจารย์เพ็ญศรีสุขเจริญผล
นะฮะผมกับผู้ว่าวีระรอดเรืองเนี่ยท่านผู้ว่าวีระบอกเฮ้ย ไอ้สารมันทำไงเราออกได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาวสแต่งชุดเขียวสะพาย ปืน M16 กับอาก้าเฮ้ย M16 กับ SK เนี่ย มาแบบทหารเลยไปถึงก็ไล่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 3 วันออกให้หมด3 วันออกให้หมดไม่งั้นมันพัฒนา ริมคลองตรงนี้ไม่ได้น้ำเน่าเหม็นไปหมดเลยนะครับก็ ทำสำเร็จภายใน3 วัน 7 วัน นะครับนั่นคือผลงาน ที่เคยทำในฐานะที่เป็นตอนนั้นเป็นสวปเมืองสมุทรปราการ นะครับ ตำแหน่งที่ผมอยู่สมุทรปราการก็มีตำแหน่ง หัวหน้าสายสืบ เมืองสมุทรปราการสปเมืองสมุทรปราการ รองผู้กำกับสอบสวนเมืองสมุทรปราการ ผู้กำกับสำโรงใต้ แล้วก็ให้ผมไปเป็น หัวหน้าศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาค 1ซึ่งคุม9 จังหวัดในภาคกลางสมัยก่อนอยู่2 สมัย ไปเป็นผู้การที่อุทัยธานีก็ไปเจอนักเลงดี นะครับ ทุกวันนี้แหละคุมผู้มีคนเป็นมือรับจ้าง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เจอแต่นักเลงตลอดในชีวิต
เจอแต่นักเลงท่านก็เชิญผมไปที่บ้านในเรื่องนี้
ไม่ใช่เป็นลูกในไส้หรือว่าเป็นลูกนอกไส้นะฮะคือผมนับถือ เหมือนกับที่สสอาร์ตนับถือนะฮะท่านอาจารย์ท่านดร.ประสิทธิ์ท่านหนึ่งนะฮะซึ่ง เคารพนับถือเช่นกันและเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้นะฮะส่วนตัวกับผมนะครับ ธีรวัฒน์แสงใหญ่นะฮะ บางคนบางท่าน เราเคยเห็นหน้าเห็นตาเราเคยได้รู้จักกันมาบ้างแล้วนะครับบางท่านก็เพิ่งเจอหน้าในวันนี้นะฮะผมดีใจครับที่ได้เจอหน้าพบปะ กับบางท่านที่ยังไม่เคยได้รู้จักมาก่อนเลยในวันนี้นะครับผมถ้าพูดแล้วผมเป็นน้องใหม่ของก้าวไกลนะฮะทุกท่านอาจจะเป็นสมาชิก2 ปี 3 ปี 1 ปี ผมน่าจะอายุน้อยกว่าทุกท่านนะฮะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยนะฮะวัยวุฒิไม่เกี่ยวนะฮะคุณวุฒิเนี่ยฮะมาก่อนก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ก็เดี๋ยวขอรายงานตัวกับรุ่นพี่หน่อยนะฮะ ผมธีรวัฒน์แสงใหญ่นะฮะอดีต เคยทำงาน ในหลายตำแหน่งของรัฐสภา เช่นอนุกรรมการ คมนาคมเชื่อมโยงระหว่างประเทศ
คิดไม่ออกบอกแสงใหญ่ครับ <laughs> เป็นสโลแกน นะครับ แล้วพ่อก็ทิ้งเลย ล็อกเลย
ก็นึกว่าโตแล้ว ก็อยากจะให้เอาช่วยอวยพรแทนพ่อหน่อย เอาไว้คำพูดที่มันทันสมัยหน่อยของพ่อก็เจอขอเชิญคุณพระศรีราชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกมันอาจจะล้าไปหน่อย อวยพรให้พี่ๆพ่อลุงลุงป้าป้า
ครับ
นะครับยกเดียวยกเดียวยกสั้นๆ
โอเคครับก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอ พระศรีรัตนตรัยนะครับขอ หลวงพ่อ โสธรหลวงพ่อโตนะครับต่างๆนะครับอวยพรแล้วกันครับให้พรรคก้าวไกลของเรานะครับคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันนะครับที่มานั่งอยู่ตรงนี้ที่มาทำงานร่วมกันนะครับขอให้ผลักดันนะครับเป็นฟันเฟืองชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆของพวกเราเนี่ยผลักดันนะครับพรรคก้าวไกลไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็เป็น หัวใจให้กับชาวสมุทรปราการของเราต่อไปครับขอบคุณครับ